สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ พร้อมด้วยพรบุปผาแก้วสาครในรายการบ้านโหราศาสตร์ภูมิพยากรณ์ค่ะ ซึ่งเราก็จะเจอเป็นประจำทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 20:05 น.เป็นต้นไปนะคะ ผ่านช่อง Five Channel ของเรานะคะ แล้วก็ช่วงแรกเราก็จะเปิดสายให้คุณผู้ชมทางบ้านสามารถโทรมาสดๆดูดวงกับท่านอาจารย์ของเราได้เลยนะคะ 029349258-9 ใครสนใจก็รีบโทรมาได้เลยนะคะ อาจารย์คะช่วงนี้
มีมาเลย
เปล่ายัง <laughs> เอารับเลยรับเลย
อ๋อ ไม่จริงๆเอามาเลยเหรอ
มาเร็วมากอ่ะค่ะสายแรกกันเลยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
คุณมารุตครับ
มารุตเหรอคะ
ครับ
มารุตเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
เกิดที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2512 ครับ
ค่ะเวลาเกิด
ตี 4:45 ครับ
ค่ะเกิดที่จังหวัด
คืนวันอังคารฮะ
เกิดจังหวัดไหนคะ
จังหวัดจันทร์ครับ
จันทบุรีเนาะ
คุณมารุตมีอาชีพอะไรครับ
กรีดยางครับจังหวัดจันทร์ครับ
แล้วยังมียางให้กรีดแล้วตอนนี้ราคาตกอะนะ
มันก็ตกก็กรีดตามตกครับ
แล้วกรีดตามตกเลยนะ
ครับ
แล้ววันนี้จะถามเรื่องอะไร
ดู จะดูที่ ต่อเติมบ้านเดือนไหนได้ครับ
จะต่อเติมบ้านเหรอ
เดือนในเดือนนี้กับเดือนหน้าวันไหนดีครับ
การจะขยายบ้านปลูกบ้านเขาให้ใช้เดือนคู่นะ เดือนไทยนะ
เดือนนี้เดือนอะไรครับ
เดือนนี้ อันนี้วันอะไรนี่เดือน
พฤศจิกาเดือน12ไงอาจารย์
12เดือน12ก็ได้เนี่ย
ต่อเติมเหรอครับ
มาต่อเติมได้ไม่เป็นไรนะ แล้วต่อเติมไปทางทิศไหนอะ
ครับ ฮะ
ต่อเติมออกไปทางด้านไหนขยายไปทางด้านทิศไหน
มันทางทุกทิศนะครับทางหลังคาตัวเลยครับเพื่อเดินเสาไว้เดียว
ข ยายทุกทิศเลยเหรอ
ครับ
สี่ทิศเลยเหรอ
ครับ
ขยายสี่ทิศเลยอายุ45ปี8เดือน19วัน เกิดวันอังคาร26ขึ้น10ค่ำเดือน4ปีวอก ก็จะขยายบ้านปีนี้ ลัคนาอยู่ราศีมังกร ตนุกภาษาชาพันธุก็ได้เสาเลงพันธุบ้านแตกหมายถึงว่าบ้านจะต้องมีการขยายปรับปรุงใหม่ เอาเลยเอาเดือนนี้ก่อนเสายกเอาเลย
เอาวันไหนดีครับวัน
วันไหนดีเหรอวันไหนดีเกิดวันอังคารเอาวันพุธเอาวันพุธไอ้พุธไม่ได้พุธอุบาท วันพฤหัสวันพฤหัส
วันจันทร์ได้ไหมจันทร์
พฤหัสคู่สมพลวันจันทร์วันจันทร์มันกาลกินีกับวันอังคารเขาเกิดวันอังคารเนี่ย
อ๋อ
มันก็เลยขัดแย้งกันหลายเรื่อง เอาวันอังคารเลยก็ได้ เอาวันเกิดตัวเอง
วัน ตกได้นะครับ
ฮะ
วันตกวันพฤหัสได้ไหมครับ
วันศุกร์เอาวันขึ้นบ้านใหม่ดินะ
เราย้ายขึ้นอยู่มันยังไม่ได้อยู่เลยครับจะย้ายเข้าอยู่ได้วันไหนครับ
วันศุกร์วันศุกร์จะย้ายเข้าย้ายวันศุกร์ย้ายวันศุกร์
แล้วมันทำได้ถึงเดือนไหนครับเดือนปีหน้าข้ามปีแล้วเปล่าครับ
ได้ไม่เป็นไรคุณลงวันไหนแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จแหละ
ครับ
จนกว่าจะเสร็จนะไม่มีปัญหา อ้าวแล้วว่ามามีอะไรอีก
ดวงดีนะครับการงาน
ดีดวงใช้ได้ไหม
ครับ
ศุกร์ก็เด่นอังคารก็เด่นเนี่ยเป็นเกษตรศุกร์ก็เป็นมหาอุดก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
แต่งงานหรือยังอ่ะ
แต่งนะครับมีลูกแล้วครับ
ลูกกี่คนน่ะ
สองคนครับ
สองคนก็โอเคอ่ะความรักดีไม่มีปัญหา
ครอบครัวสบายดีครับ
ดีไม่มีปัญหาดีใช้ได้เห็นไหม
ครับ
อยากจะมีปัญหาไหมล่ะ
ไม่อยากครับปัญหาเยอะๆอยู่แล้วครับการเงิน
<laughs> คือไม่อยากก็อย่าถามมากถามมากๆเดี๋ยวก็ต้องเจอปัญหาจนได้ <laughs> มันดีอยู่แล้วอย่าไปทำลายเขาน้ำมันนิ่งอยู่แล้วอย่าไปทำให้มันกระชุบกระเพื่อม ดวงนี่เหมือนกับน้ำอ่ะนะ ถ้ามันนิ่งอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆยกเว้นเรามีปัญหาเราก็มาแก้กันนะ
ปีหน้าดวงดีนะครับเนี่ย
ปีหน้าดวงดีไหมดีธันวาไปแล้วก็ดีแล้วเสาร์ยกมาเจออังคารในเรือนลาภะจะได้ลาภจากเพื่อนฝูง ดีเห็นไหม
โชคลาภลอยเลยไม่มีมีแต่การงานครับ
อะไรละปี หน้าธันวาปีหน้าไปแล้วปีหน้ามกรา
ครับมันจะมีโชคลาภลอยครับ
รอปีหน้าเราจะมีลาภลอยมาก้อนใหญ่ด้วยรับให้ดีนะเดี๋ยวมันจะทับแบนเอานะ
ก้อนหินต่อครับ
ฮะ
ก้อนหินหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะก็รู้ดูที่ว่ามันจะมายังไงนะ
มีแต่การทำงานมีแต่การงานนะครับจะมีโชคลาภมามันเคยเสี่ยงโชคได้เลยครับ
ไม่รู้มันอาจจะมีโชคลาภจากการงานก็ได้ราคายางอาจจะขึ้นก็ได้มันแล้วแต่ว่า นะ อาจจะได้รับเงินจากยางเขาให้ไร่ละพันใช่ไหม
ได้ครับยังทำอยู่ครับทำเรื่องไม่เสร็จเลยครับ
รับไปยัง
ยังครับทำเรื่องไม่เสร็จเลยครับเอกสารไม่ตรงครับ
อ่ะ นั่นแหละมันอาจจะไปได้ตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม ก็ถือว่า
ครับก็ทำเรื่องกู้อยู่ทำเรื่องกู้อยู่ตัวหนึ่งครับมันจะได้เดือนหน้าเดือนนี้แหละครับ
กู้มันไม่ใช่ลาภเนี่ยกู้มันเป็นการกู้หนี้ยืมสินนะ
อ๋อครับ
อย่างถ้าว่าอยู่เฉยๆก็ให้ไร่ละพันอย่างเงี้ย15 ไร่ก็ 15,000 เงี้ยถือว่าลาภเห็นป่ะ
ครับ
นะอ้าว
ครับ
เอามีอะไรอีกไหม
ขอบคุณครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีครับ
เอาโชคดีนะโชคดีโชคดีโอเค
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะส่วนมากคนจันทบุรีจะโทรมาบ่อย
เอามา ดูกันทั้งจังหวัดแหละทั้งจันทบุรีเนี่ยทั้งในสงในสวนเนี่ยดูกันสบาย เพื่อนกันทั้งกำลังจะไปเที่ยวจันทร์ซะหน่อย
จันอ๋อพวกสวน
สวนยางเยอะเขาก่อนนี้มีสวนเงาะมังคุด
เงาะ เดี๋ยวรับสายต่อไปเลยดีกว่า
เอามาแล้วเหรอโอ้โหเร็วจัง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่ออาจินค่ะ
คุณอาทิน
อาจินค่ะจิน
อาจินอาจินนะ
อาจินค่ะ
ค่ะค่ะ
อาจิน
เกิดวันที่เท่าไหร่จ๊ะ
เกิดที่1 สิงหา 2511ปีวอกพุธกลางคืนค่ะ
เกิดที่จังหวัด
กรุงเทพค่ะ
เวลาเกิด
ปี354ค่ะ
50เหรอ
ปี 35
54 ค่ะ54
54 ตี 3 54
พุธกลางคืนปะคะ
เอาเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณอาจินนี่ทำอาชีพอะไร
หนูเป็นแม่บ้านนะดูแลบ้านแทนคุณแม่พอดีคุณแม่เสียแล้วค่ะ
อ๋อเราดูแลคุณแม่แล้วสามีอ่ะ
ค่ะ หนูไม่ยังไม่ได้แต่งงานค่ะ
อ๋อเหรอเป็นสาวโสดเหรอ
ค่ะค่ะ
โอ้โห แล้วตอนนี้ไม่ทำอะไรทำไงอ่ะเอาที่ไหนกินเนี่ย
<laughs> พอดีหนูเอาเงินของพี่สาวค่ะพอดีพี่สาวทำงานนะคะ
เอาพี่สาวเลี้ยงเหรอ
ค่ะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะ
ประมาณนั้นเนี่ยนะ
ก็คือเดือนหนึ่งพี่สาวจะให้1,000มาดูแลบ้านด้วยอะไรเงี้ยค่ะดูแลพ่อด้วยค่ะ
อ๋อ พ่อยังอยู่
พ่อยังอยู่ค่ะ
เอาเดือนละพันพอใช้เหรอ
หนูก็ใช้แบบประหยัดประหยัดเอาอะค่ะ
1,000เนี่ยนะอยู่ได้นะ
ได้ได้ค่ะหนูก็ใช้แบบประหยัดเอา
พูดเป็นเล่นนะ เฮ้ยค่ากินก็ไม่พอแล้วนะ คุณจะโกหก
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออ
เออ
แล้วน้ำไฟเอาที่ไหนอ่ะพ่อ
อ๋อน้ำไฟพี่สาวเป็นคนออกอะค่ะ
อ๋อค่าใช้จ่ายต่างๆออกหวังกันเถอะ
ค่ะค่ะค่ะ
อาหารก็กินกับพ่อพี่สาวก็ออก
ค่ะค่ะกินกับบ้านเอาอะค่ะ
ก็เพียงแต่ว่าคุณดูแลเขาให้เดือนละพันเป็นค่าน้ำพักน้ำแรงเอาไว้ใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดอะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
แหมถึงบอกคนเราอยู่พันเดียวได้ไง
<laughs>
โอ้โหจริงๆกันนะ
พอดีร่างกายหนูไม่ค่อยแข็งแรงด้วยค่ะอาจารย์
ใครคุณอะไรเงี้ยเหรอ
ค่ะค่ะ
อายุ46 ปี 3 เดือนจะได้อยู่ที่ไหนในกรุงเทพเหรอ
กรุงเทพแถววงสว่างอะค่ะอาจารย์
อ๋อวงสว่างนี่เขตนนท์หรือเขตกรุงเทพ
เออมันสุดกรุงเทพพอดีอะค่ะ
อ๋อสุดกรุงเทพเลยนะ
กรุงเทพนนท์43อะค่ะอาจารย์มันเรียบอะค่ะ
อ๋อ คุณ สุขภาพไม่ค่อยดีมดลูกไม่ค่อยดีนะเนี่ย
เป็นมดลูกด้วยแล้วก็ความดันด้วยค่ะ
มันก็มาจากมดลูกกันแหละ
หรอไม่น่าหนูชอบปวดท้องตรงมดลูกค่ะ
แน่นอนแน่นอนเลย
เดี๋ยวนี้วันนี้เอยเดือนนี้หนูยังไม่มาเลยค่ะคุณหมอเอยอาจารย์
อาการคืออังคารมันเป็นมันเสียไงเป็นนิด
อ๋อเหรอ อื
มันก็เลยมีปัญหา
ม อ๋อ
แล้วความดันนี่ก็มาจากดาวพฤหัสกล้ามเนื้อหัวใจไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดีจ้ะ
ค่ะหนูชอบเวียนหัวบ่อยมากเลยค่ะอาจารย์
ก็ใช่นี่เขาจะมันต้องบอกว่าต้อง
เลือดลมไม่ค่อยดีด้วย
ฮะ
เลือดลมมันไม่ค่อยดีด้วยค่ะเลือดน้อย
ก็ใช่ อายุ46แล้วมันเข้าวัยทอง
อืมหนูก็ว่ากันนะ
เลือดจะไปลมจะมา
เออค่ะ
รอบเดือน หมดแล้วยัง
อืมยังค่ะยัง
นั่นแหละมันกำลังจะไปจะมานั่นแหละ
เอาเหรอค่ะค่ะ
ต้องกินยาหอมยาลมหน่อยนะ
ค่ะค่ะ
หายาหอมยาลมติดบ้านไว้
ค่ะ
เป็นลมหน้ามืดตาลายวิงเวียนจะได้หยิบฉวยได้ทันนะ
อ๋อได้ค่ะ
นะ
อาจารย์ หนูพอจะมีโชคใหญ่ๆตอบแทนคุณพ่อได้ไหมคะ
โชคใหญ่ๆโชคอะไรล่ะเดือนละพันจะทำโชคอะไร
ดูเรื่องเกี่ยวกับเล่นหวยอะค่ะอาจารย์
อ๋อที่พี่สาวให้เดือนละพันนี่ให้มาเล่นหวย
ไม่ใช่หนูก็แบ่งเอาอะค่ะอาจารย์หนูก็เล่นน้อยเพราะว่าถ้าหมดเยอะหนูก็ต้องรู้ต้องเป็นใจพี่สาวด้วยไม่กล้าขอเขาด้วยอะค่ะ
แล้วตอนนี้มี
หนูก็เล่นประมาณ20 บาท30 บาทอะค่ะ
20 บาทแล้วมันจะรวยไหมล่ะ
<laughs> เพราะมีโทษมีน้อยอะค่ะอาจารย์หนูก็เล่นไปอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าไปเล่นมันเลย
หรอ
โอเคฝันมันก็ดีจะได้อย่างน้อยจะได้มีชีวิตชีวา
อ๋อ
จะได้มีลุ้นมั่งอะนะ
ค่ะ
อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นลาภหรอกถูกไปกี่กระตังอะนะ
อ๋อ
อ้าว เรื่องความ
พอดีหนูไม่ได้ทำงานเขาก็น้อยใจเหมือนกันว่าไม่มีโอกาสตอบแทนบุญคุณคุณพ่ออะค่ะ
อ๋อเหรอดีแล้วดีแล้วแล้วพ่ออายุเท่าไหร่ไปเนี่ย
80ค่ะ
ฮะ
80
80แล้วโอ้อายุยืนอายุยืนนะ
ค่ะ
แล้วพ่อมีโรคประจำตัวหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ พ่อก็เป็นความดันเหมือนหนูอะค่ะ
เหรออย่าเครียด
ค่ะ
คือความดันนี่อย่าเครียด
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็อย่าอดนอน
ค่ะค่ะ
อย่าท้องผูก
ค่ะ
นี่แหละอาการมันจะขึ้นทันทีเลย
อ๋อค่ะ
ระบบขับถ่ายดีนอนหลับสบายใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วไม่เครียดนะอารมณ์สบายเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็ไม่มีปัญหา
อ๋อ
แล้วช่วงนี้มันปลายฝนต้นหนาวด้วยอากาศไม่ค่อยดีนะระวังหน่อย
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันเจ็บป่วยได้ง่ายนะ
ค่ะแต่หนูไม่เป็นอะไรร้ายแรงใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่เป็นไรแล้วออกกำลังบ้างอะไรบ้างนะ
เออ ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ
ลูกกตัญญูไม่เป็นไรหรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ค่ะ หนูก็สวดมนต์ทุกวันเนี่ยค่ะอาจารย์เพราะว่าหนูไม่ค่อยมีเงินทำบุญหนูก็สวดมนต์เอา
ดีแล้ว ดีแล้วเราไม่ทำบาปก็ถือได้บุญแล้ว คือคุณจริงๆนะคนดูแลพ่อแม่นี่นะกตัญญูยิ่งใหญ่กว่าทำบุญอีกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าพระในบ้านอ่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ความกตัญญูเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะ
ค่ะค่ะ
ยิ่งกว่าคุณทำอะไรเสียอีกยิ่งคุณใส่บาตรทุกวันอีก
ค่ะ
ดีแล้วดีแล้วนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์พอดีมีคนมาหนูวางหูเลยนะ
อาจ้าจ้า
ค่ะ
โชคดี
จ้า
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
โอเคโอ้โห จะรู้คิวก็บอกแม่
นะน่ารัก เขาเรียกกตัญญูใช่ไหมอาจารย์แบบเนี้ย
กตัญญูกตัญญูต่อหน้าที่
ค่ะ
คนเราก็อย่างเงี้ยนะบางทีเราทำอะไรก็
<laughs>
คิดว่าไม่เคยได้ทำบุญแต่ว่าจริงๆแล้วดูแลพ่อแม่เนี่ย ความกตัญญูนี่มันยิ่งใหญ่กว่าอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าก็ยังเปิดสายให้คุณผู้ชมทางบ้านสามารถโทรกันมาสดๆได้เลยนะคะส่วนตอนนี้พักสักครู่ค่ะ